ปัญหาเร่งด่วนของชาวสวนทุเรียน ฟิวซาเรียมระบาดในสวนทุเรียนโรคกิ่งแห้งตาย ช่วงนี้หลายพื้นที่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝนตกชุกสลับแดดความชื้นสูงทำให้โรคฟิวซาเรียมระบาดหนักส่งผลให้กิ่งแห้งตายต่อเนื่อง หากไม่รีบจัดการอาจลุกลามถึงกิ่งหลักและโคนต้น อาการสำคัญที่ควรสังเกตกิ่งทุเรียนเริ่มแห้งจากปลายเข้าหาโคนใบร่วงเร็วผิดปกติ แตกต่างจากไฟทอปธอราฟิวซาเรียมมักไม่พบโคนฉ่ำน้ำหรือยางไหล สาเหตุและปัจจัยเสี่ยงเกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมโซลาไนและฟิวซาเรียมอินคานาตัมมักจะพบการระบาดรุนแรงในช่วงฝนตกสลับแดดความชื้นสูงอากาศไม่ถ่ายเท แนวทางการจัดการเร่งด่วน หนึ่ง รีบตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคออกทันทีเผาทำลายนอกแปลงเพื่อหยุดยั้งการแพร่กระจายของโรค สอง ฆ่าเชื้อเครื่องมือทุกครั้งหลังตัดแต่งกิ่ง สาม พ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อรา หากพบการระบาดของโรครุนแรงแนะนำพ่นสารเคมีป้องกันกำจัดโรคบริเวณกิ่งที่ตัดและกิ่งใกล้เคียงหรือที่พบอาการของโรคโดยแนะนำแอคลาสโปคอลาบวกไดฟีโนโคนาโซลบวกอะซ็อกซิสโตบินอเล็กซี่สลับกับแอคลาสบวกทีบูโคนาโซลทีบูต้าพ่นอย่างน้อยสองครั้งใน เจ็ดถึงสิบ วัน โดยเฉพาะช่วงฝนตกชุกหรือพบอาการระบาดของโรคแปลงทุเรียนของเราไม่ทึบแสงแดดส่องถึง เพียงเท่านี้ชาวสวนทุเรียนก็บอกลาปัญหาโรคกิ่งแห้งจากเชื้อฟิวซาเรียมได้แน่นอนครับ